รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในตอนที่ 6 เรื่องระบบนิเวศกับครูวิรวรรณแก้วแสนค่ะ ในตอนที่ 6 เรื่องระบบนิเวศนี้มีผลการเรียนรู้ที่คาดหวังดังนี้ค่ะ 1. อธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆในระบบนิเวศในท้องถิ่นและการถ่ายทอดพลังงานได้ 2. อธิบายและเขียนแผนภูมิแสดงสายใยอาหารของระบบนิเวศต่างๆในท้องถิ่นได้ 3. อธิบายวัฏจักรของน้ำและคาร์บอนได้ค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้ประกอบไปด้วยเรื่องที่ 1 ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆในระบบนิเวศเรื่องที่ 2 การถ่ายทอดพลังงานเรื่องที่ 3 สายใยอาหารเรื่องที่ 4 วัฏจักรของน้ำและเรื่องที่ 5 วัฏจักรของคาร์บอนค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แบบทดสอบก่อนเรียน ข้อ 1 ข้อใดคือระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุด ก. ทะเลสาบน้ำจืด ข.โลกของสิ่งมีชีวิต ค.ระบบนิเวศในน้ำ ง.ระบบนิเวศบนบก ข้อนี้นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะข้อนี้ตอบโลกของสิ่งมีชีวิตขอไข่ค่ะ ข้อ 2 หมัดกับสุนัขจัดเป็นความสัมพันธ์แบบใด ก. ภาวะพึ่งพา ข.ภาวะปรสิต ค.ภาวะล่าเหยื่อ ง.ภาวะอยู่ร่วมกัน ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะ ภาวะปรสิตค่ะ ข้อ 3 กล้วยไม้ที่อาศัยเกาะบนต้นไม้ใหญ่ จัดเป็นความสัมพันธ์แบบใด ก ภาวะปรสิต ข ภาวะล่าเหยื่อ ค ภาวะอิงอาศัย ง ภาวะการอยู่ร่วมกัน ตอบข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะ ภาวะอิงอาศัยค่ะ ข้อ 4 การอยู่ร่วมกันระหว่างนกเอี้ยงกับควาย จัดเป็นความสัมพันธ์แบบใด ก แบบปรสิต ข แบบอิงอาศัย ค แบบพึ่งพากัน ง แบบได้ประโยชน์ร่วมกัน ตอบข้อไหนดีคะ ลองคิดกันดู ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบงองูค่ะ แบบได้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ ข้อ 5 การที่ละอองน้ำในบรรยากาศรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆและกลั่นตัวเป็นฝนตกลงสู่ผิวโลก ตรงกับข้อใด ก น้ำท่า ข การซึม ค หยาดน้ำฟ้า ง การระเหยเป็นไอ ตอบข้อไหนคะ เก่งมากค่ะ ข้อนี้ตอบหยาดน้ำฟ้าคอควายค่ะ เรื่องที่ 1 ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆในระบบนิเวศ เรามาดูความหมายของระบบนิเวศกันนะคะ ระบบนิเวศคือความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกัน หรือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต นักศึกษาทราบกันไหมคะว่าระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดเราเรียกกันว่าโลกของสิ่งมีชีวิตค่ะ ซึ่งโครงสร้างของโลกของเรานะคะ ประกอบไปด้วยทะเล เกาะ และพื้นทวีป อีกทั้งยังมีสภาพภูมิอากาศที่หลากหลาย จึงเกิดเป็นระบบนิเวศหลายรูปแบบนั่นเองค่ะ ตัวอย่างระบบนิเวศ ถ้ำเป็นระบบนิเวศที่ไม่มีแสงสว่าง มีความชื้นสูง อุณหภูมิเกือบคงที่ตลอดทั้งปี และสัตว์ที่อาศัยก็ได้แก่ค้างคาว สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ปลาบางชนิดค่ะ ชายฝั่งทะเลเป็นระบบนิเวศที่มีความพิเศษค่ะ ซึ่งมันจะคาบเกี่ยวระหว่างพื้นดินกับทะเล บางแห่งน้ำทะเลล้ำเข้ามาในผืนดินตามทางน้ำจะทำให้เกิดป่าชายเลนค่ะ บางแห่งเป็นแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลทำให้เกิดดินดอนสามเหลี่ยมค่ะ และบางแห่งเป็นน้ำทะเลไหลเข้าสู่พื้นดินเพียงบางช่วง ก็จะทำให้เกิดทะเลสาบชายฝั่งทะเลขึ้นได้ค่ะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงแทนที่ทางนิเวศวิทยากันนะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อย่างพื้นที่เกษตรกรรมในอดีตเคยเป็นป่า หากเราทิ้งไว้นานๆ อาจกลับกลายเป็นป่าอีกครั้ง เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแทนที่ทางนิเวศวิทยาค่ะ แล้วลองดูอีกกรณีหนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่าในธรรมชาติโดยทั่วไป การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นได้ทุกแห่งทุกหน ไม่ว่าจะเป็นในดิน ในน้ำ เช่น เราอาจเคยเห็นสระน้ำที่มีพืชหลายชนิดขึ้นอยู่เต็มสระ จนรากใต้ผิวน้ำรกแน่นไปหมด รากเหล่านี้จะค่อยๆยึดและสะสมดิน หรือซากใบเน่า จนกระทั่งสระน้ำค่อยๆตื้นเขิน กลายเป็นที่ลุ่มชื้นแฉะ พืชน้ำที่มีก็ค่อยๆหายไป จนในที่สุดก็ทำให้สระน้ำกลายเป็นพื้นที่ลุ่มนั่นเองค่ะ ชั้นของสิ่งมีชีวิต นักศึกษาคะ โลกเรามีสภาพแวดล้อมและภูมิอากาศที่หลากหลาย เรียกว่าความหลากหลายทางชีวภาพ แต่สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ก็ยังต้องขึ้นอยู่กับแหล่งพลังงานจากโลกภายนอก คือพลังงานจากแสงอาทิตย์ ซึ่งทำให้โลกเรามีอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการสร้างอินทรีย์วัตถุจากกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเองค่ะ การศึกษาสิ่งมีชีวิตทำได้2วิธีค่ะ คือการศึกษาตามสปีชีส์และการศึกษาโดยองค์รวม โดยเลือกเขตใดเขตหนึ่ง มาวิเคราะห์สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ในเขตนั้นๆ ตลอดจนความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด ที่เรียกว่านิเวศวิทยา ซึ่งก็คือการศึกษาสิ่งมีชีวิตร่วมกันเป็นระบบนิเวศนั่นเองค่ะ เรามาดูเรื่องของชีวภาค ระบบนิเวศ และแหล่งที่อยู่กันนะคะ โลกของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็คือชีวภาค ส่วนหนึ่งของชีวภาคจะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับส่วนอื่นๆ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม แต่ชีวภาคทั้งหมดนั้นซับซ้อน และมีขอบเขตกว้างใหญ่ไพศาล จนไม่อาจนำมาศึกษารวมกันทีเดียวได้ค่ะ นักนิเวศวิทยาจึงแบ่งชีวภาคออกเป็นหน่วยย่อยที่ครอบคลุมเฉพาะพืชหรือสัตว์ เช่น ป่าดิบชื้นเขตร้อน ป่าแล้ง หรือป่าสนเขตหนาวเหนือ โดยเรียกแต่ละหน่วยย่อยว่าระบบนิเวศวิทยา แต่ระบบนิเวศวิทยาก็ใหญ่โตมาก ในบางส่วนของโลกพื้นป่าชนิดเดียวกัน อาจมีอาณาบริเวณกว้างไกลหลายร้อยหลายพันตารางกิโลเมตรเลยค่ะ การสำรวจปรากฏการณ์ในระบบนิเวศ 1-1 นักนิเวศวิทยาจะพิจารณาส่วนย่อยๆที่มีสปีชีส์สำคัญอาศัยอยู่เท่านั้น โดยส่วนย่อยของระบบนิเวศนี้เรียกว่าแหล่งที่อยู่ค่ะ ป่าดิบชื้น หรือป่าเขตร้อน เป็นป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุด เพราะมีพืชและสัตว์มากมายหลายพันธุ์ สภาพของป่าเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตมาก หมู่ต้นไม้จะต่อสู้แย่งชิงพื้นที่กัน ยืดรากแผ่กิ่งก้านสาขารับแสงอาทิตย์ ทำให้ในป่ามีต้นไม้ใบหญ้านานาชนิดครอบคลุมพื้นที่ค่ะ ทราบไหมคะว่าป่าดิบชื้นในทวีปเอเชียเราเรียกกันว่าป่ารกหรือป่ามรสุม ซึ่งแตกต่างจากป่าดิบชื้นอื่นๆ ตรงที่ไม่ได้มีฝนตกตลอดเวลา แต่จะตกเป็นฤดูกาล ฤดูฝนของป่าเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับลมมรสุมที่นำสายฝนอันหนักหน่วงมาตกในฤดูร้อน แต่ในฤดูหนาวก็จะกลายเป็นลมแล้งค่ะ มาดูมหาสมุทรกันนะคะ มหาสมุทรคือแหล่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งมีมากถึง2 ใน 3 ส่วนของพื้นที่ผิวโลก และนี่เป็นส่วนที่ทำให้โลกแตกต่างจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ นอกจากนี้ภูมิอากาศบนโลกยังได้รับอิทธิพลส่วนใหญ่จากมหาสมุทรค่ะ องค์ประกอบของระบบนิเวศ องค์ประกอบของระบบนิเวศประกอบไปด้วย องค์ประกอบที่มีชีวิต และองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตค่ะ องค์ประกอบที่มีชีวิตได้แก่ ผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารค่ะ ผู้ผลิตคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์อาหารเองได้ค่ะ ผู้บริโภคเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ แบ่งชนิดตามพฤติกรรมการกินเป็น4อย่าง ได้แก่ กินพืช กินสัตว์ กินพืชและสัตว์ และก็กินซากค่ะ ผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว ให้เป็นสารที่มีโมเลกุลเล็กลง เช่น รา เห็ด แบคทีเรียค่ะ องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต ได้แก่ สารประกอบอินทรีย์ สารประกอบอนินทรีย์ และสภาพแวดล้อมทางกายภาพค่ะ สารประกอบอินทรีย์ได้แก่ โปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรตค่ะ สารประกอบอนินทรีย์ได้แก่ น้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และไนโตรเจนค่ะ สภาพแวดล้อมทางกายภาพนะคะ ได้แก่แสง อุณหภูมิ ความชื้น และแก๊สต่างๆค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ความสัมพันธ์แบบภาวะพึ่งพานะคะ หมายความว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน แต่ทั้งสองฝ่ายจะต้องอยู่ร่วมกันตลอดเวลา หากแยกกันอยู่อีกฝ่ายก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เช่น ไลเคน แบคทีเรียในปมรากถั่ว โปรโตซัวในลำไส้ปลวกค่ะ ความสัมพันธ์ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน หมายความว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองฝ่ายต่างได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ เช่น เพลี้ยกับมด ผึ้งกับดอกไม้ค่ะ ความสัมพันธ์แบบภาวะอิงอาศัย คือสิ่งมีชีวิตฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เสียประโยชน์ หากแยกกันอยู่ต่างฝ่ายก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามปกติค่ะ เช่น กล้วยไม้ที่เกาะบนต้นไม้ เหาฉลามกับฉลาม เพรียงบนตัวสัตว์น้ำค่ะ ความสัมพันธ์แบบภาวะปรสิต คือสิ่งมีชีวิตฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์คือผู้อาศัย แต่อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์คือผู้ถูกอาศัย เช่น พยาธิในร่างกายของมนุษย์ เห็บบนตัวสุนัข กาฝากบนต้นไม้เป็นต้นค่ะ ความสัมพันธ์ภาวะแข่งขัน คือสิ่งมีชีวิตแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงสิ่งที่ต้องการ ซึ่งอาจจะทำให้เสียประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย เช่น สุนัขแย่งอาหารกัน ต้นไม้แย่งกันรับแสงเป็นต้นค่ะ ความสัมพันธ์แบบภาวะล่าเหยื่อ คือสิ่งมีชีวิตฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์จากการเป็นผู้ล่า อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์จากการเป็นผู้ถูกล่า เช่น เหยี่ยวจับหนู งูกินกบ นากกินปลาค่ะ นักศึกษาคะ เรามาดูการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศกันนะคะ ระบบนิเวศทุกระบบมีการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบต่างๆ จากสิ่งไม่มีชีวิตไปสู่สิ่งมีชีวิต และถ่ายทอดจากสิ่งมีชีวิตสู่สิ่งมีชีวิตด้วยกันเองค่ะ รวมทั้งถ่ายทอดพลังงานสู่สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ พืชและสัตว์จำเป็นต้องได้รับพลังงานเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ โดยพืชจะได้รับพลังงานจากแสงดวงอาทิตย์ โดยใช้รงควัตถุสีเขียวที่เรียกกันว่าคลอโรฟิลล์เป็นตัวดูดกลืนพลังงานจากแสงอาทิตย์ เพื่อนำมาใช้ในการสร้างอาหาร เช่น กลูโคส แป้ง ไขมัน และโปรตีนเป็นต้นค่ะ ผู้ผลิตคือพืชที่สามารถดูดกลืนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ มาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เพื่อสร้างอาหารได้ และเป็นสิ่งมีชีวิตอันดับแรกในการถ่ายทอดพลังงานแบบห่วงโซ่อาหารลำดับที่ 1 ค่ะ ผู้บริโภคไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จึงต้องบริโภคสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อนำพลังงานจากอาหารที่บริโภคมาใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ ห่วงโซ่อาหารเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ในเรื่องของการกินต่อกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานในรูปของอาหารต่อเนื่องกันเป็นลำดับจากการกินต่อกัน สายใยอาหารคือห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างสลับซับซ้อน พีระมิดการถ่ายทอดพลังงาน การถ่ายทอดพลังงาน สามารถอธิบายในรูปแบบของแผนภาพพีระมิด โดยให้ผู้ผลิตเป็นลำดับขั้นที่อยู่ต่ำสุด และสิ่งมีชีวิตที่ลำดับของอาหารสูงขึ้น จะอยู่สูงขึ้นไปตามลำดับขั้น โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ พีระมิดจำนวน จะแสดงให้เห็นจำนวนของสิ่งมีชีวิตในแต่ละลำดับขั้นของโซ่อาหาร ต่อหน่วยพื้นที่หรือปริมาตรค่ะ พีระมิดมวลชีวภาพ พีระมิดแต่ละขั้นจะบอกถึงปริมาณหรือมวลชีวภาพของสิ่งมีชีวิตในแต่ละลำดับขั้นของห่วงโซ่อาหารค่ะ พีระมิดพลังงาน แสดงค่าพลังงานในสิ่งมีชีวิต แต่ละหน่วยมีหน่วยเป็นกิโลแคลอรี่ต่อตารางเมตรต่อปีค่ะ เรื่องที่ 3 สายใยอาหาร มาดูสายใยอาหารกันนะคะ สายใยอาหารหมายถึงห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างสลับซับซ้อนนั่นเองค่ะ จากแผนภาพสายใยอาหาร จะสังเกตเห็นได้ว่า ต้นข้าวที่เป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศนั้น สามารถถูกสัตว์หลายประเภทบริโภคได้ คือมีทั้งวัว ตั๊กแตน ไก่ และผึ้ง และสัตว์ที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่1เหล่านั้น ก็ยังสามารถจะเป็นเหยื่อของสัตว์อื่น และยังเป็นผู้บริโภคสัตว์อื่นได้เช่นกัน เช่น ไก่สามารถจะบริโภคตั๊กแตนได้ ในขณะเดียวกัน ไก่ก็มีโอกาสที่ถูกงูบริโภคได้เช่นกันค่ะ ห่วงโซ่อาหาร เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ในเรื่องของการกินต่อกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค ทำให้มีการถ่ายทอดพลังงาน ในรูปของอาหารต่อเนื่องกัน เป็นลำดับจากการกินต่อกันค่ะ จากห่วงโซ่อาหารเราจะเห็นได้ว่า พืชเป็นผู้ผลิตในห่วงโซ่อาหาร ผู้บริโภคลำดับที่1คือผู้บริโภคที่กินผู้ผลิตเป็นอาหาร ผู้บริโภคลำดับที่2คือผู้บริโภคที่กินผู้บริโภคลำดับที่1เป็นอาหาร และผู้บริโภคลำดับสูงสุด คือผู้บริโภคที่อยู่ปลายสุดของโซ่อาหารค่ะ หญ้าเป็นผู้ผลิต กระต่ายมากินหญ้ากระต่ายเป็นผู้บริโภคลำดับที่1งูมากินกระต่าย งูเป็นผู้บริโภคลำดับที่2เหยี่ยวมากินงู เหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับที่3หรือเป็นผู้บริโภคลำดับสูงสุดนั่นเองค่ะ เรื่องที่4วัฏจักรของน้ำ วัฏจักรของน้ำหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำระหว่างของเหลว ของแข็ง และแก๊ส ในวัฏจักรของน้ำนี้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะไปมา จากสถานะหนึ่งไปยังอีกสถานะหนึ่งอย่างต่อเนื่อง ไม่มีสิ้นสุดภายในอาณาจักรของน้ำ เช่น การเปลี่ยนแปลงระหว่างชั้นบรรยากาศ น้ำพื้นผิวดิน ผิวน้ำ น้ำใต้ดิน และพืช กระบวนการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำสามารถแยกได้เป็น4ประเภทคือ 1. การระเหยเป็นไอ 2. หยาดน้ำฟ้า 3. การซึม และ 4. การเกิดน้ำท่าค่ะ การระเหยเป็นไอ เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำบนพื้นผิวไปสู่บรรยากาศ ทั้งการระเหยเป็นไอโดยตรง และการคายน้ำของพืชค่ะ หยาดน้ำฟ้า เป็นการตกลงมาของน้ำในบรรยากาศสู่พื้นผิวโลก โดยละอองน้ำในบรรยากาศจะรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ และในที่สุดกลั่นตัวเป็นฝนตกลงสู่ผิวโลก รวมถึงหิมะและลูกเห็บค่ะ การซึม การซึมจากน้ำบนพื้นผิวลงสู่ดิน เป็นน้ำใต้ดิน อัตราการซึมจะขึ้นอยู่กับประเภทของดิน หิน และปัจจัยประกอบอื่นๆ น้ำใต้ดินนั้นจะเคลื่อนตัวช้า และอาจไหลกลับขึ้นบนผิวดิน หรืออาจถูกกักอยู่ภายใต้ชั้นหินเป็นเวลาหลายพันปี โดยปกติแล้ว น้ำใต้ดินจะกลับมาเป็นน้ำที่ผิวดิน บนพื้นที่ที่อยู่ระดับต่ำกว่า ยกเว้นในกรณีของบ่อน้ำบาดาลค่ะ การเกิดน้ำท่า น้ำท่าหรือน้ำไหลผ่าน เป็นการไหลของน้ำบนผิวดินไปสู่มหาสมุทร น้ำไหลลงสู่แม่น้ำและไหลไปสู่มหาสมุทร ซึ่งอาจจะถูกกักตัวชั่วคราวตามบึงหรือทะเลสาบ ก่อนไหลลงสู่มหาสมุทรค่ะ เรามาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำกันนะคะ ได้แก่ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ ของเสียจากมนุษย์และสัตว์ กระแสลม และพืชค่ะ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้โมเลกุลของน้ำแตกตัว และเกิดการระเหยของน้ำกลายเป็นไอขึ้นสู่บรรยากาศค่ะ กระแสลมทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอเร็วขึ้นค่ะ มนุษย์และสัตว์ขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของเหงื่อ ปัสสาวะ และลมหายใจ กลายเป็นไอน้ำขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ พืช รากต้นไม้ ซึ่งเปรียบเหมือนฟองน้ำที่มีความสามารถในการดูดน้ำจากใต้ดินจำนวนมาก ขึ้นไปเก็บไว้ในส่วนต่างๆ ทั้งยอด กิ่ง ใบ ดอก ผล และลำต้น แล้วคายน้ำสู่บรรยากาศ ไอน้ำเหล่านี้จะควบแน่น และรวมกันกลายเป็นเมฆ และตกลงมาเป็นฝนต่อไป เรื่องที่ 5 วัฏจักรของคาร์บอน และก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เรื่องที่ 5 วัฏจักรของคาร์บอนค่ะ มาดูวัฏจักรของคาร์บอนกันนะคะ คาร์บอนเป็นธาตุพบในสารประกอบของสารอินทรีย์เคมีทุกชนิด ดังนั้นวัฏจักรของคาร์บอนจึงเป็นหัวใจของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด คาร์บอนจะสัมพันธ์กับวัฏจักรของธาตุอื่นๆในระบบนิเวศ ในรูปของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ และในรูปของไบคาร์บอเนตในน้ำ ผู้ผลิตส่วนใหญ่ได้แก่พืช จะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์แสง และปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กลับสู่บรรยากาศหรือน้ำค่ะ ในกระบวนการหายใจ พืชจะเก็บธาตุคาร์บอนไว้ในรูปของสารอินทรีย์ แล้วถ่ายทอดสู่ผู้บริโภคผ่านระบบห่วงโซ่อาหาร ส่วนสัตว์นั้นจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่อากาศโดยกระบวนการหายใจค่ะ เมื่อพืชและสัตว์ตายนะคะ จะพบว่ามีธาตุคาร์บอนสะสมอยู่ด้วย คาร์บอนที่อยู่ในรูปของซากพืชและซากสัตว์ บางชนิดจะไม่ย่อยสลายค่ะ เมื่อเก็บไว้นานๆ หลายร้อยล้านปี ซากเหล่านี้ก็จะกลายเป็นสารที่ให้พลังงาน ในปัจจุบันที่ใช้กันก็คือถ่านหิน น้ำมัน และแก๊ส สารจำพวกนี้มนุษย์จะนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิง เมื่อนำมาผ่านกระบวนการเผาไหม้ก็จะเกิดแก๊สคาร์บอน ซึ่งแก๊สคาร์บอนเหล่านี้ก็จะถูกปล่อยเข้าสู่บรรยากาศค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะ เรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ แบบทดสอบหลังเรียน ข้อ 1 ข้อใดคือความหมายของระบบนิเวศที่ถูกต้องที่สุด ก สิ่งมีชีวิตณที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ข การรวมกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่มาจากชนิดเดียวกัน ค ระบบแห่งความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ ง ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมณบริเวณที่อยู่อาศัย ตอบข้อไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ งองูค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมณบริเวณที่อยู่อาศัยค่ะ ข้อ 2 ข้อใดเป็นความสัมพันธ์แบบภาวะพึ่งพา ก เพลี้ยกับมด ข ผึ้งกับดอกไม้ ค เพรียงบนตัวสัตว์น้ำ ง โปรโตซัวในลำไส้ปลวก ตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ งองู โปรโตซัวในลำไส้ปลวกค่ะ ข้อ 3 ข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำบนพื้นผิวไปสู่บรรยากาศ ก การซึม ข หยาดน้ำฟ้า ค การเกิดน้ำท่า ง การระเหยเป็นไอ ตอบข้อไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ งองู การระเหยเป็นไอค่ะ ข้อ 4 ข้อใดมีทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยอินทรีย์สาร ก หญ้า วัว เสือ ข วัว เป็ด แหน ค หญ้า หนอน เห็ด ง สาหร่าย เห็ด แบคทีเรีย ข้อไหนถูกคะ เก่งมากค่ะ คอควาย หญ้า หนอน เห็ดค่ะ ข้อ 5 ข้อใดจัดเป็นห่วงโซ่อาหาร ก เหยี่ยว พืช หนอน นก ข พืช หนอน นก เหยี่ยว ค นก เหยี่ยว พืช หนอน ง หนอน พืช นก เหยี่ยว ข้อไหนถูกคะ ใช่แล้วค่ะ ขอไข่ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของระบบนิเวศกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ เรื่องของการถ่ายทอดพลังงาน เรื่องของสายใยอาหาร วัฏจักรของน้ำ และวัฏจักรของคาร์บอน ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ